สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนทำท่าท่าดีใจเป็นท่าดีใจของ Dele Alli นะฟุตบอลนะ เวลาเขาแบบเตะเข้าโกลเขาจะดีใจแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะมาสอนทำง่ายมากง่ายนิดเดียว
ไหนทำแบบไหน
ทำแบบไหนหรอ เอาไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ เริ่มจากเราทำเราทำมือแบบโอเคแบบนี้ก่อน นี่โอเคแบบนี้ทำตามพี่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
โอเค ทำเหมือนโอเคใช่ไหม
แบบนี้
แล้วก็ดึง
แล้วติดนะ
แล้วก็ดึงนิ้วสามนิ้วลงมา ลงมาหานิ้วโป้ง ดึงนิ้วลงมาหาหานิ้วโป้งทำได้ไหม ดึงนิ้วลงมาหานิ้วโป้งแบบนี้
พี่ ตึงให้หน่อยอะไรนะ
แล้วดูพี่นะ ดูพี่นะแล้วก็พลิกมือขึ้น นี่เป็นแล้ว
ไหนอะพี่ตัวไหนเราได้
เป็นแล้วท่าดีใจแบบ Dele Alli พี่อีฟมีอีกวิธีนึงทำแบบนี้ เอานิ้วโป้ง ข้อของนิ้วโป้ง กับข้อของนิ้วชี้ ของนิ้วกลาง ข้อของนิ้วโป้ง กับข้อของนิ้วกลาง เอามันมาชนกัน
เอามามาชนกัน
เอาข้อ ข้อตรงเนี้ยกับข้อตรงเนี้ย มันมาชนกัน ข้อมาชนกัน เออ นะ เดี๋ยวนะ ข้อนี้มาชนกันใช่ไหม เสร็จแล้วเอานิ้วชี้ลงมา มันจบกับนิ้วนี้ เสร็จแล้วเอานิ้วนี้กับนิ้วนี้ตรงปุ๊บ นี่เป็นแล้ว เสร็จแล้วพลิกมือ พลิกมือ พลิกมือแบบนี้ นี่เป็นแล้ว
ขอลองทำเองว่า
เป็นยัง อ่ะงั้นพร้อม ทำพร้อมกันนะ ทำพร้อมกัน
อืม
ข้อของนิ้วโป้งกับข้อของนิ้วกลางข้อนี้
อืม ดี ดีดี
เอามันมาชนกัน
แบบนี้
อ่ะ ชนกันยัง
ช่วยกันแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเอานิ้วชี้มาชนกับนิ้วโป้งแบบนี้
แบบนี้แล้ว แล้วก็สองนิ้วนี้หุบไปแบบนี้
เสร็จแล้วเอาสองนิ้วสองนิ้วนี้หุบลงมา นี่เป็นแล้วถูกไหมถูกไหมเป็นแล้วแล้วพลิกมือขึ้นปึ๊บเอาไว้ที่ตา
เออ
ข้อของนิ้วนิ้วโป้งเอามาชนกับ
แล้วนิ้วชี้ทำแบบไหนนะ
ข้อของนิ้วโป้งนะมาชนกับข้อนิ้วกลาง เสร็จแล้วนิ้วชี้มาชนกับปลายนิ้ว ปลายนิ้วโป้ง
แล้วก็นิ้วนี้คู่กัน
เสร็จแล้วเออนิ้วนี้ลงมาคู่กับนิ้วกลางแล้วก็พลิกมือ
แล้วมัน
พลิกมือปุ๊บ นี่โชว์กล้องเราไว้ที่ตาเรา นี่ เห็นไหมง่ายไหม
ง่ายไหนขอลองทำเองบ้างสิ
ง่ายไหม ห้าวินาทีก็ทำเสร็จแล้ว
มา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพลิกปึ๊บปึ๊บปึ๊บพลิก ได้แล้ว
ดูนี่นะคะน้องเชียร์ก็สอนพี่ไม่ต้องสอนนะคะ
เชียร์ใกล้ไป เออ
นี่เราเอาอันนี้นะมาอยู่ตรงนี้อันนี้
ปึ๊บ อ่า
แล้วเอานิ้วชี้ทำแบบนี้
เออ
ในนี้ก็คู่กันเป็นแบบนี้
นี่เป็นไงล่ะ
แล้วก็กลับเป็นแบบนี้
พลิก ไม่ใช่ <laughs> พลิกมือขึ้นเออ
น
แบบนี้เลย
ี่ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ
แบบนี้ผิด
เราต้องทำแบบนี้
อ่า แบบนี้แหละ เห็นไหมที่พี่สอนน้องเชียร์ง่ายไหม
ง่ายแค่แค่ทำแบบ
ง่ายไหม แค่ใช้แค่ใช้
นี้แล้วก็แบบนี้
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บพลิก ได้เลยห้าไม่เกินไม่ถึงห้าวิอะทำเสร็จแล้ว ลองหัดทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กด
ไลค์กดแชร์
กด
แล้วก็กดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ
ได้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ
ใช่
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ยแป๊บนึง บ๊ายบายบ๊ายบายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันมันทำแบบไหนนะ
ยังไง บ๊ายบา ย
Now you go. Tem que fazer assim, ó, nós tá assim.
What?